สวัสดีจ้า ฉันชื่อเมลิซ่า เด็กน้อยที่ยืนอยู่ข้างๆคนขายนั่นแหละ ฉันมาทำอะไรที่นี่น่ะหรอ ฉันจะมาซื้อที่กดป๊อแปะอันใหม่ แต่พ่อของฉันบอกว่าไม่ได้ ฉันก็มีเงินอยู่นิดหน่อยนะ แต่คงไม่พอหรอก การเป็นเด็กนี่ก็ยากเหมือนกันนะ ฉันอยากทำให้ความขี้เหนียวแบบนี้มันผิดกฎหมายจัง แล้วฉันก็อยากที่จะเป็นประธานาธิบดีด้วย
Oh. What?
แหมก็มันเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจมากมายนี่นา
Whoa.
และฉันก็ต้องการอำนาจแบบนั้นด้วย
What?
ฉันว่าทุกอย่างมันจะต้องง่ายมากเลยล่ะ แบบว่าอยากได้อะไรฉันก็ต้องได้
Oh.
ตอนนี้ฉันเป็นประธานาธิบดีแล้ว
Wow.
และฉันก็สามารถทำอะไรอย่างที่ฉันต้องการ
Yes.
ฉันมีปัญหาเล็กน้อยในโรงเรียน
Hmm. Hey.
แล้วถ้าฉันเป็นประธานาธิบดี
Come on.
ตอนนี้ฉันมีปัญหาเรื่องการสอบ ฉันก็แค่ต้องหาใครสักคนที่เก่งๆ มาทำข้อสอบให้ฉัน หรือไม่งั้นก็ต้องตกแทนฉันด้วย
Stop it!
ยังไงประธานาธิบดีก็ไม่มีทางได้ F อยู่แล้วล่ะ จริงๆ แล้วการเป็นประธานาธิบดีมันก็เหนื่อยและน่าเบื่อเหมือนกันนะ มีแต่เอกสารเต็มไปหมดเลย ทุกคนบอกให้ฉันแก้ปัญหา
What?
แล้วฉันต้องแก้ปัญหาทั้งหมดนี้เลยเหรอ นี่แหละประธานาธิบดี ฉันว่าที่ประธานาธิบดีต้องทำงานหนัก เพราะว่าพวกเขาไม่ได้คิดนอกกรอบกันไงล่ะ ฉันจะทำให้งานแบบนี้มันสนุกและก็ง่ายขึ้นเยอะเลย ว่าแต่จะทำยังไงดีนะ ลองดูนี่สิ ตอนนี้รายงานพวกนี้ก็น่าสนใจแล้วล่ะ
Yes.
เพราะว่าฉันบอกให้พวกเขาทำมาเป็นหนังสือการ์ตูนไง สิ่งที่ฉันชอบมากเลยก็คือที่ปรึกษาเรื่องการเงินของฉัน
Hmm. Oh.
เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเลยล่ะ
Thank you.
เขาก็เก่งอยู่นะ งั้นฉันให้เขาไปพักก่อนดีกว่า
Bye.
Yes.
ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นประธานาธิบดีฉันก็ยังต้องไปเรียนอยู่ดี
What? No.
เพราะความรู้นั้นสำคัญมากเลยล่ะ แต่บางครั้งเด็กๆทุกคนก็ต้องเครียดกับเรื่องนี้ เราต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้กันสักหน่อยแล้ว และเปลี่ยนวิธีการสอนไปเลย ตอนนี้นักเรียนในโรงเรียนทุกคนต้องเรียนรู้สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ พวกเราจะสร้างความก้าวหน้าให้ตัวเองได้ยังไง
Ew.
ตอนนี้คลาสเรียนดูสนุกขึ้นเยอะเลยล่ะ แล้วถ้าคุณอยากจะเรียนหลังเลิกเรียน คุณก็ทำได้เสมอ การเรียนมันสนุกจังเลยนะ ว้าว ฉันนี่เก่งที่สุดเลย ตอนนี้ทุกคนก็อยากจะมาเข้าเรียนกันแล้วล่ะ แล้ววิทยาศาสตร์ก็เป็นวิชาที่นิยมสุดๆ อันนี้มันแค่เริ่มต้นนะ
Please. Please.
No.
ครั้งหน้าก็อย่าลืมโหวตให้ฉันตอนเลือกตั้งด้วยล่ะ
Bye.
แล้วฉันจะให้ยูนิคอร์นฟรีกับทุกคนเลย
Please. Mm.
ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นประธานาธิบดี มันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไปเจอเพื่อนของฉันไม่ได้นะ ฉันมีความสุขมากเลยที่ได้เจอไหม ก่อนที่ฉันจะเป็นประธานาธิบดี พวกเราเล่นเบสบอลกันบ่อยมากเลยล่ะ
Wow.
งั้นเรามาเล่นกันเลยดีกว่า มันจะต้องสนุกมากแน่เลย แต่ตอนนี้ฉันเป็นประธานาธิบดีแล้ว บางทีฉันก็ไม่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้หรอก เพราะว่าคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
Hmm. Oh yeah!
ตั้งแต่ที่ฉันจ้างเขามา เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้ฉันได้อยู่คนเดียวเลย และไม่ยอมให้ฉันได้สนุกกับอะไรแบบนี้เลยล่ะ
Ha ha! Yeah!
เร็วเข้า ไมค์โยนมาเลย โถเอ้ย เขาโดนลูกบอลเข้าไปเต็มๆเลยอะน่าเบื่อจังเลย เขานี่มันน่าเบื่อสุดๆ การโตเป็นผู้ใหญ่นั้น มันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมาก
Yeah.
คุณจำที่ปรึกษาทางการเงินที่อยู่ในหนังสือการ์ตูนของฉันได้ไหม ในชีวิตจริงเนี่ยนะ พวกเขาน่าเบื่อมากเลยอะสิ่งที่เขาสนใจก็มีแต่เรื่องเงินแล้วก็เรื่องลายเซ็นเท่านั้นแหละ น่าเบื่อสุดๆ แล้วพวกเขาสามารถทำแบบนี้ได้ตลอดทั้งวันเลย แถมยังทำทุกวันเลยด้วย ตอนนี้ฉันเป็นประธานาธิบดีแล้ว ฉันต้องช่วยทุกคนหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้การประชุมก็สนุกขึ้นเยอะ อย่างกับพวกเขาเพิ่งออกมาจากหนังสือการ์ตูนเลยอะ ประธานาธิบดีเมลิซาทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย ตอนนี้ประเทศของเราต้องมีแต่ความสนุกแน่นอน พวกเราก็ยังมีการประชุมอยู่ แต่ทุกคนจะไม่ต้องทนเบื่อแล้วล่ะ ฉันต้องทำการตัดสินใจเรื่องยิ่งใหญ่เสมอเลย ไม่ใช่แค่มนุษย์ทุกคนต้องการความช่วยเหลือนะ ธรรมชาติรอบๆตัวเราก็เหมือนกัน ฉันต้องดูแลพวกมันด้วย ตอนนี้ฉันได้เป็นประธานาธิบดีแล้ว ฉันอยากจะทำให้ทุกที่รอบๆตัวของฉันดูดีที่สุด ไม่ว่ามันจะเป็นภาพวาดบนม้านั่ง หรืออะไรก็ตาม แม้กระทั่งจะเป็นนิ้วมือของฉัน
No.
Yes.
ใช่แล้วล่ะ นิ้วมือของฉันเอง ประธานาธิบดีก็ต้องสวยอยู่เสมอแล้วเนาะ
Wow.
โอ้ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ
Come on.
ฉันว่าฉันจะทำให้ทุกคนจดจำฉันได้สักหน่อย ว่าฉันเป็นประธานาธิบดีที่ดีมากแค่ไหน เราต้องเปลี่ยนรูปแบบของภูเขาสักเล็กน้อย แต่มันก็เหมาะสมแล้วล่ะ
Yes.
แบบนี้ทุกคนต้องจำฉันได้แน่นอน
Mm.
การที่เป็นประธานาธิบดี ฉันก็ต้องจัดการเรื่องสำคัญต่างๆมากมาย
No.
ประเทศของเราต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าฉันเพิ่งจะร่างกฎหมายใหม่ขึ้นมาเลย
No.
จะต้องไม่มีการใช้แรงงานเด็กอีกต่อไป
Oh.
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เด็กๆห้ามโดนใช้ให้ทำความสะอาดบ้านหรือล้างจาน มันผิดกฎหมาย มันผิดตรงไหนล่ะ ทุกคนก็น่าจะชอบกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ตอนนี้ฉันกำลังมีประชุมที่สำคัญมากอยู่ และเลขาฉันเธอก็ไม่รู้เลยว่าการประชุมนี้มันสำคัญมากแค่ไหน
Yes.
เธอเอาชาเข้ามาให้ฉันผิดเวลาเสมอเลย ถ้าข้อตกลงเรื่องนี้เกิดผิดพลาด
Yes.
ฉันต้องไล่เธอออกแน่นอน
Oh.
แต่ต้องขอบคุณทักษะทางการทูตที่ยอดเยี่ยมของฉัน ทุกอย่างก็สงบเรียบร้อยดี และพวกเราก็ทำข้อตกลงกันเรียบร้อย มันใช้ชาไปหลายแก้วเลยล่ะ แล้วพวกเราก็เครียดมากเลยนะ
Mm-hmm.
แต่พวกเราก็จัดการได้เรียบร้อยเสมอ
Wow.
นี่แหละคือเพื่อนๆในสภาของเล่นตัวน้อยของฉัน
Mm.
ตอนที่ฉันเป็นประธานาธิบดี ฉันได้เจอกับเรื่องไม่ยุติธรรมมากมาย ฉันคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมฉันถึงไม่ได้รับอนุญาตได้เข้าห้องเรียนนี้ล่ะ ฉันแค่แต่งหน้ามานิดเดียวเองนะ ฉันแค่ต้องร่างกฎหมายใหม่เพื่อนำความยุติธรรมกลับมาสู่โลกใบนี้แล้วล่ะ ทุกคนก็จะได้สวยกันหมดแล้วตอนนี้ ไม่ว่าจะยังไง ความสวยก็สามารถช่วยโลกนี้ได้อยู่แล้วล่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันคิด ประธานาธิบดีไม่สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวของเธอเองได้หรอกนะ แม่ของเธอก็เลยมาช่วยเธอเอาไว้ เธออยากที่จะมั่นใจว่าลูกสาวของเธอได้กินอาหารเพื่อสุขภาพ บางครั้งอาหารเพื่อสุขภาพแบบนี้มันก็ควรได้รับการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยนะ ฉันควรจะไปบอกให้นักวิทยาศาสตร์หาวิธีสร้างช็อกโกแลตเพื่อสุขภาพขึ้นมา แล้วก็โยนข้าวโอ๊ตพวกนี้ทิ้งไปเลย ฉันจะสั่งให้ผู้เชี่ยวชาญจัดการเรื่องนี้ แม่ของฉันต้องเซอร์ไพรส์มากแน่นอน ตอนที่เธอได้เห็นว่าข้าวโอ๊ตได้เข้าร่วมไปเป็นอุปกรณ์กีฬาในโอลิมปิกด้วยอ่ะ ฉันดีใจมากเลยที่ประเทศของเราได้เหรียญทองด้วยล่ะ ประธานาธิบดีเมลิซาสนับสนุนนักกีฬาทุกคน คุณอยากรู้ไหมว่าอะไรอยู่ในใจของฉันตอนนี้
No.
ระบบการศึกษาไงล่ะ เด็กๆต้องใช้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของปีในการทำการบ้าน แต่ฉันจะจัดการทุกอย่างเอง ผู้ใหญ่สนใจแต่เรื่องการบ้านพวกนี้ใช่ไหม งั้นฉันจะปล่อยให้พวกเขาได้ลองทำมันเองเลย
Huh? Ah.
รัฐมนตรีกลาโหมของฉันจะร่างกฎหมายใหม่นี้ขึ้นมาแน่นอน
Mm.
ยินดีด้วยนะจ๊ะประธานาธิบดีเมลิซาได้ทำสิ่งที่ผู้ใหญ่ทุกคนต้องการแล้วล่ะ
Hi.
Whoa.
โตมาทำการบ้านไง แล้วเด็กๆก็จะได้ใช้ชีวิตวัยเด็กของพวกเขาสักที ฉันนี่แหละประธานาธิบดีเมลิซาอย่าลืมโหวตให้ฉันด้วยนะ ฉันเชื่อว่าพลังของพวกเราจะสามารถโค่นล้มผู้ใหญ่ได้ เด็กๆทุกคนจะได้สร้างบ้านต้นไม้ของตัวเอง อย่าลืมโหวตให้เมลิซาด้วยนะ ไม่ต้องไปโรงเรียนกันแล้วล่ะ ไม่มีใครเป็นประธานาธิบดีมาตั้งแต่เกิดหรอก ยกเว้นฉันนี่แหละ ฉันจะบอกให้ว่าฉันทำยังไง ที่ทำให้ฉันได้เป็นประธานาธิบดี ก่อนที่ฉันจะเกิดซะอีก ฉันเริ่มร่างกฎหมายตั้งแต่ฉันอยู่ในท้องของแม่ และผู้ช่วยกลาโหมของฉันก็จดมันลงไป แล้วเอามันไปทำเป็นกฎหมาย ทุกวันนี้พวกเราก็เลยได้มีประชาธิปไตยกันไงล่ะ แล้วหลังจากนี้หนึ่งเดือน ฉันก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันสนับสนุนฉันเพื่อให้พวกเรามีประชาธิปไตยกันต่อไป การเป็นประธานาธิบดีมันก็เจ๋งเหมือนกันนะ แต่บางครั้งมันก็อันตรายเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสนับสนุนนโยบายของฉัน แล้วพวกเขาก็จ้องที่จะจัดการฉันเสมอ มันเป็นโศกนาฏกรรม เพราะว่าฉันตื่นขึ้นมา แล้วฉันก็ถูกลดตำแหน่งด้วย ตอนที่พ่อของฉันปลุกฉันขึ้นมาน่ะ แล้วก็ให้เงินฉันไปซื้อที่กดป๊อแปะ แต่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่า เงินเนี้ยฉันจะใช้ไปหาเสียงเพื่อที่จะได้เป็นประธานาธิบดี อย่าลืมโหวตให้เมลิซ่าด้วยนะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick